สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนทางเท้า ตรงแถวๆถนนราชดำริ ใกล้ๆกับแยกศาลาแดง ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้างานก่อสร้างของ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ได้ฤกษ์เปิดโรงแรมดุสิตธานีโฉมใหม่ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้ว ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินขนาด ยี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สองจุดเจ็ดสอง ตารางวา บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่สี่ ตัดถนนสีลม หรือว่าแยกศาลาแดง ก็อยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินี ในพื้นที่แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร โดยทำสัญญาเช่าที่ดินกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พร้อมระยะเวลาปลอดหนี้อีก เจ็ด ปี และได้รับสิทธิ์ในการเช่าต่อเนื่องอีก สามสิบ ปี รวมทั้งหมดนะครับ หกสิบเจ็ด ปี โดยตั้งเป้าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร ด้วยความสูงของอาคารที่ หกสิบเก้า ชั้น ภายใต้สถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณ ร่วมกับสถาปัตยกรรมแบบไทยร่วมสมัย ภายใต้การร่วมทุนของบริษัท ดุสิตธานีจำกัด และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด รองรับกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สำหรับพื้นที่ตั้งของดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็เป็นพื้นที่เดิมของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด สำนักงานสีลมบริหารงานโดยบริษัทวิมานสุริยาจำกัด โรงแรมเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวที่หรูหราแห่งแรกในกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยตัวอาคารนะครับ ขณะนั้นก็มีความสูงที่ ยี่สิบสาม ชั้น นับเป็นอาคารสูงแห่งแรกของประเทศไทย นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพได้เปิดดำเนินการให้กับชาวไทยและชาวต่างชาติมากว่า สี่สิบเจ็ด ปี จนเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เครือดุสิตธานีได้ประกาศแผนพัฒนาและยกระดับโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพในปัจจุบัน ด้วยการจับมือกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด พัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม หรือเรียกกันว่า Mixed Use ประกอบไปด้วยโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ อาคารที่พักอาศัย และอาคารสำนักงานพื้นที่ค้าปลีก เมื่อเริ่มต้นโครงการนะครับ ก็ใช้งบลงทุน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ต่อมา ก็ได้มีการเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท นับเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดของกลุ่มดุสิตธานี การจัดสรรพื้นที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค มีพื้นที่ประกอบทั้งหมด สี่ ส่วน หนึ่ง ส่วนฐานอาคาร ก็จะเป็นโครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค ด้วยความสูง แปด ชั้น เหนือพื้นดิน หก ชั้น ใต้ดินอีก สอง ชั้น มีพื้นที่รวม แปดหมื่น ตารางเมตร ก็จะมีห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร และก็โรงภาพยนตร์ โดยชั้นใต้ดินก็จะเชื่อมกับชั้นออกบัตรโดยสารของสถานีสีลม ของรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงิน และเชื่อมต่อกับทางเดินลอยฟ้าไปรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม ที่สถานีศาลาแดง นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดสรรพื้นที่บางส่วนจำนวน เจ็ด ไร่ เป็นสวนสาธารณะ และลานกีฬากลางแจ้ง สอง อาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์ค ออฟฟิศเซ็ต ที่ความสูง สี่สิบ ชั้น พื้นที่รวม เก้าหมื่น ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีเงิน และให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีทั้งหมด สาม อาคารที่พักอาศัย The Residences and Dusit Central Park ประกอบไปด้วย ดุสิต Residences จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ยูนิต โดยมีความสูง หกสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีหน้า ให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีและแม่น้ำเจ้าพระยา อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารสูงที่สุดของโครงการ สี่ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ จำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้อง ที่ความสูง สามสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีทอง โดยนำสถาปัตยกรรมของโรงแรมเดิมทั้งหมดมาปรับใช้ มีห้องจัดเลี้ยงที่เปิดมุมมองสวนลุมพินีแบบพาโนรามา และมีภัตตาคารพร้อมจุดชมทัศนียภาพบริเวณชั้นบนสุดของอาคาร โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็มีกำหนดเปิดให้บริการในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และจะเปิดทั้งโครงการนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยโรงแรมดุสิตธานี จะเปิดก่อนนะครับ ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็เป็นอาคารสำนักงาน ที่ความสูง สี่สิบ ชั้น ตัวอาคารสำนักงานก็จะอยู่ติดกับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็สกายวอล์กของรถไฟฟ้า บี ที เอส ถ้ามองจากถนนพระรามที่สี่นะครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีแห่งใหม่ ตรงกลางก็จะเป็น ที่พักอาศัย และขวาสุด บริเวณที่ติดกับรถไฟฟ้าก็จะเป็นอาคารสำนักงาน โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็เตรียมเปิดเฟสแรกนะครับ เป็นโรงแรมดุสิตธานี ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แล้วก็จะเปิดทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นำความคืบหน้ามาฝากกัน โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ